นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน ลิตาพี
ตอนที่5นำทาง บางคนไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาความรักแค่นั่งอยู่เฉยๆในที่ทางของตัวเอง สายลมก็พัดพาความรักเข้ามาในชีวิตแล้ว ลมเย็นยังคงพัดพาอากาศหนาวผ่านต้นไม้ใหญ่ที่หน้าบ้านไม่ทุเลาลงแม้จะมีแดดออกแล้ว โตนแตรนั่งพิงต้นไม้พลางห่อตัวในผ้าห่มบางๆมือหนึ่งถือแก้วชาร้อนส่งไออุ่นกระทบผิวหน้า อีกมือยกขึ้นลูบแก้มที่เริ่มขึ้นสีระเรื่อของตัวเองเบาๆเพื่อคลายความเย็นแม่จำเนียนเดินมานั่งลงข้างกันบนม้านั่งไม้ตัวเก่าวางจานข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกร้อนๆลงตรงหน้า แม่ ฝันที่น้องเล่าแปลกมากเลยเนอะ โตนแตรเอ่ยขึ้นพร้อมกับถอนหายใจเมื่อไม่สามารถสลัดความคิดในเรื่องฝันออกไปจนหมดได้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ถ้ำนั่น แต่จะว่าไปนะแม่ถ้ำก็ดูคุ้นตาน้องอยู่เหมือนกัน เหรอ แม่จำเนียนหันไปมองลูกชายใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยเราคนเป็นห่วง ก็แปลกจริงอย่างเองว่าแต่ฝันแบบนี้อาจจะไม่มีอะไรเลยหรือบางทีก็อาจจะมีอะไร บางอย่างที่เขาอยากบอกใครมา เสียงฝีเท้าดังแผ่วที่หน้าประตูก็ทำให้ทั้งคู่หยุดแล้วหันไปมอง ร่างสูงโปร่งของหนานไกรปรากฏขึ้นในสายตาเขาเดินเข้ามาพร้อมกับลมหายใจที่พ่นออกมาเป็นควันจางจากอากาศเย็นจัด หนานไกรสวมเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฝ้ายสีกรมท่ากางเกงขายาวใบหน้าคมเข้มประดับด้วยรอยยิ้มบางที่มุมปาก เขาหยุดยืนตรงประตูรั้วไม้มือหนึ่งเกาะขอบประตูอีกมือยกขึ้นลูบต้นคอที่มีผ้าพันคอผืนบางพาดอยู่ ดวงตาที่แฝงความอบอุ่นของหนานไกร มองตรงมายังแม่จำเนียนและตวนแตรที่กำลังนั่งเล่นกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อรุณสวัสดิ์ครับแม่ตวนแตร เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่คุ้นเคย แม่จำเนียนยิ้มกว้างขณะที่ตวนแตรซึ่งกำลังคุยเรื่องซีเรียสกับแม่อยู่รีบเปลี่ยนท่าทีแล้วหันไปมองคนแก่กว่า เขาทำหน้าย่นในตอนเอ่ยทักทาย พี่มาทำไมแต่เช้าอะครับ หนาวขนาดนี้ไม่มานั่งพิงในโรงไม้ล่ะ หนานไกรหัวเราะเบาๆกับคำหยอกล้อของน้องขณะเดินเข้ามาร่วมวง พี่อยากออกมาสูดอากาศหนาวดูบ้างเพื่อจะได้ไอเดียดีๆมาทำงานแกะไม้ ปีหนึ่งจะได้หนาวสักกี่วันก็ไม่รู้ ได้ไอเดียดีหรือมึงหาข้ออ้างมาเดินเล่นมองสาวกันแน่ แม่จำเนียนถามขำๆพลางเทน้ำชาใส่แก้วดินเผาใบเปล่าส่งให้ เด็กหนุ่มที่เธอเอ็นดูไม่ต่างจากลูกชาย อ่ะเอาไป หนาวขนาดนี้กินชาอุ่นๆสักแก้วจะได้ไม่เป็นหวัด หนานไกลยิ้มรับก็จะเดินเข้ามานั่งบนแคร่ข้างโตนแตร ขอบคุณครับแม่ เขารับแก้วชาจากมือแม่จำเนียนแล้วหันไปมองโตนแตรที่กำลังห่อตัวในผ้าห่มกันหนาวคล้ายเป็นดักแด้ วันนี้มีแผนไปไหนหรือเปล่า หนานไกลถามขึ้นหลังจากจิบชาร้อนเบาๆเสียงของเขาให้ความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด ยังไม่มีครับ งั้นบ่ายๆไปน้ำตกกันไหม หนานไกลเอ่ยชวนอย่างไม่เร่งร้อน วันนี้ว่าจะพาเด็กๆไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย น้ำตกเหรอ โตนแตรเอียงคอมองหนานไกลอย่างใช้ความคิด เพราะตอนนี้อากาศโคตรหนาว แล้วพี่หนานไกลยังจะมาชวนไปน้ำตกอีก จะไม่แข็งตายกันหมดหรือไง ใช่ไปนั่งปิ้งย่างอะไรกันกินบ่ายๆคงมีแดดแล้ว อ๋อ งั้นก็ดีนะครับแต่ขอถามแม่ก่อนนะ พอเข้าใจจุดประสงค์ของคนพี่โตนแตรก็หันไปมองหน้าแม่จำเนียนเพื่อเป็นการขออนุญาต แม่จำเนียนเลยแซงทำหน้าเข้มแต่ก็ยอมอนุญาตแบบมีข้อแม้ใช่ทุกครั้ง เออก็ไปกันสิแต่ต้องขนฟืนขนไม้กลับมาให้แม่ด้วยนะ ไม่งั้นก็ไม่ให้ไป แม่ <laughs> โตนแตรหัวเราะร่วนกับคำบอกของแม่เขาคิดไว้แล้วเชียวว่าแม่จะต้องมาไม้นี้ไปไหนก็ต้องได้การได้งาน นี่จะให้ลูกชายไปเป็นวัวควายลากเกวียนหรือไงครับ เอ้า นี่ไม่ได้เป็นอยู่แล้วเหรอ โอ้ยแม่น้องลูกแม่นะ เออจริงด้วยงี้ถ้าลูกกูเป็นควายกูก็ต้องเป็นแม่ควายด้วยละสิโมโมโม <laughs> โอ้ยแม่ก็ว่าไปโน่นอ่ะพอเลยพอเลยตลกเกินลูกแล้วโอ้โหเนี่ย แม่จำเนียนเซลกลับพร้อมหัวเราะร่วนด้วยความชอบใจ ทั้งยังแซงร้องเสียงสัตว์ที่ถูกเอ่ยถึงออกมาด้วย มันเป็นภาพที่หนานไกลซึ่งมองทั้งสองหยอกล้อกันด้วยรอยยิ้มชอบใจ เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่โตนแตรเบาๆเมื่อน้องคุยกับแม่จบแล้ว น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงไม้นะแต่งตัวให้หล่อล่ะจะได้สู้แดนกับมาร์กได้ โตนแตรหันมายิ้มกว้างยกมือขึ้นลูบคางด้วยท่าทางมั่นหน้าขั้นสุด โถพี่น้องไม่ต้องแต่งก็หล่อกว่าพวกนั้นอยู่แล้ว เหรอมั่นใจจะหน้าเรา อ้าวหลักฐานคาตาขนาดนี้ <laughs> หนานไกลหัวเราะเบาๆด้วยนึกเอ็นดูน้องชายคนสนิทของเขาก่อนจะลุกขึ้นเขาขยับผ้าพันคอให้กระชับแน่นกว่าเก่าปากขยับพลางพูดไปด้วย งั้นพี่ไปเตรียมตัวก่อนเจอกันที่โรงไม้นะไปนะครับแม่ แม่จำเนียนยิ้มพร้อมพยักหน้าและยกมือโบกลาตามมารยาทปากไม่ว่าที่จะเอ่ยแซวไปด้วย เดินดีๆเนอะไม่ใช่ไปนอนบ้านคนอื่นเขา จ้าแม่ ดวงอาทิตย์เริ่มกระจายความร้อนไปทั่วบริเวณในช่วงสายของวัน อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นช่วยลดความหนาวเย็นลงไปมากแล้วแต่ก็ยังคงมีลมพัดไม่ทำให้ร้อนจนเกินไป ในขณะที่โตนแตรกำลังนั่งเล่นบนโซฟาในบ้านก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาจอดที่ลานด้านล่างของบ้าน แต่เขาไม่ได้ลุกไปดูเพราะปกติแล้วคนที่มาหากันแต่เช้าแบบนี้ก็มักจะเป็นเพื่อนของแม่ น้อยคนนักถึงจะมาหาเขา และก็จริงอย่างที่คิดเมื่อเสียงเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเริ่มบทสนทนาด้วยการร้องเรียกแม่ พี่จำเนียนอยู่ไหมพี่ จ้าอยู่จ้า แม่จำเนียนที่กำลังง่วนกับการเตรียมผ้าสลับผ้ามัดย้อมเดินออกมาจากห้องอุปกรณ์เมื่อได้ยินเสียงเรียกของใครคนหนึ่ง เอ้าโอ้ไปไงมาไงเนี่ยน้องแม่ สวัสดีครับพี่น้องจะมาขอรบกวนกันสักหน่อย พี่เหรอ แม่จำเนียนชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง จริงๆแล้วน้องจะมาขอแรงโตนแตรสักวันน่ะ เจ้าโตน คำตอบที่ได้รับทำให้แม่จำเนียนขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนักเพราะปกติแล้วคนที่นี่ก็มักจะขอแรงช่วยเหลือกันเป็นธรรมดาดังนั้นเธอจึงพยักหน้าก่อนจะตะโกนเรียกลูกชายให้ลงมาคุย โตนโตนเอ้ยโตนโตนแตรลงมานี่หน่อย จ้าแม่ คนได้ยินเสียงเรียกชื่อตนเองรีบตะโกนขานรับพร้อมกับสาวเท้ารีบวิ่งลงมาจากบันไดบ้าน โตนแตรยกมือไหว้พี่แม่อย่างเด็กมีมารยาท พี่แม่สวัสดีครับแม่เรียกหนูมีอะไรเหรอ ก่อนหันไปถามคนที่ตะโกนตามเขาลงมา ถามพี่แม่ดู อ้าวพี่แม่มีอะไรกับน้องเหรอครับ พี่แม่ยิ้มหวานส่งให้คนอายุน้อยกว่าเธอรู้จักกับโตนแตรตั้งแต่เขาเพิ่งเกิดเพราะบ้านพ่อแม่อยู่ห่างจากบ้านแม่จำเนียนไปไม่ไกลทั้งสองบ้านเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันคอยช่วยเหลือตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตาทวด แต่ตอนนี้พี่แม่แต่งงานกับสามีแล้วก็เลยย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านนานๆจะกลับมาที่นี่อีกที่อย่างวันนี้ก็ตั้งใจมาบ้านแม่จำเนียนโดยเฉพาะ ช่วยพี่หน่อยนะดร.แทนแกงานยุ่งมากน้องคนอื่นๆของพี่ก็ไม่มีใครว่างเลยไว้พี่ก็จะให้ไปไหนไปกับเขาก็ไม่ไหวคุยกับเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เอาแล้วเขาเป็นใครทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง แม่จำเนียรที่ยิ่งฟังคำอธิบายยาวเหยียดของพี่แม่ยิ่งงงขมวดคิ้วจนชิด อดไม่ได้ที่จะต้องถามรายละเอียดให้แน่นอนเพราะเป็นห่วงลูกชาย คนบ้านไหน เขาเป็นนักท่องเที่ยวนะพี่เป็นช่างภาพมาจากไต้หวันนู่น พี่แม่ตอบหลังจากสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดเพราะเมื่อกี้พูดเร็วเกินไปหน่อย อ๋อแล้วมาทำไม นั่นสิครับ ก็พ่อนายกเรานะสิให้เขามาถ่ายโปรโมทเมืองแพร่เขาก็เลยจะมาถ่ายวิถีชีวิตของเรา อีกไม่นานเมืองแพร่จะได้เป็นเมืองมรดกโลกแล้วนะถือว่าช่วยจังหวัดแล้วกันนะจ๊ะ แล้วพี่แม่จะให้น้องช่วยอะไรล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไปช่วยดูแลเป็นไกด์นำทางพาเขาเที่ยวหน่อยแถวแถวบ้านเรานี่แหละแค่วันนี้วันเดียวพี่หาคนไม่ทันนะน้องนะช่วยพี่หน่อย พี่แม้มองหน้าแม่จำเนียนและตนแตรด้วยสายตาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ แม่จำเนียนพยักหน้าเข้าใจกระจ่างในคำอธิบายยาวเหยียด เพราะก็หันไปส่งยิ้มให้กับลูกชาย ไปช่วยพี่เขาหน่อยนะลูกเป็นหน้าเป็นตาให้จังหวัดจะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยดูแลเขาให้ดีๆด้วยนะ ก็ได้ครับแม่ โอ้ยโล่งใจไปทีถ้าน้องไม่ช่วยพี่ก็ไม่รู้จะไปบ้านไหนแล้วพี่แม่พ่นลมหายใจอย่างโล่งอกดีใจยิ้มหน้าบาน โตนแตรรับคำอย่างไม่อิดออดแม้จะแอบตื่นเต้นและหวั่นใจไม่น้อยเพราะตั้งแต่เรียนจบมาก็แทบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษคุยกับใครเลย ล่าสุดถ้าไม่นับชาวต่างชาติที่เอาเงินทอนไปคืนให้เมื่อหลายวันก่อน ก็น่าจะสัก 4-5 ปีได้แล้วที่พูดภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลืองานบ้านเกิดตัวเอง แล้วให้ไปกี่โมงครับ วันนี้สัก10 โมงไปเจอกับเขาที่คุ้มเจ้าหลวงนะเขาชื่อวิกเตอร์จ้ะ คุ้มเจ้าหลวงคุณวิกเตอร์ใช่เจ้าฝากด้วยนะ ครับงั้นน้องไปเตรียมตัวก่อนนะครับ สองสาวพยักหน้ารับคำบอกของตนแตรด้วยรอยยิ้มอบอุ่นแล้วหันกลับไปคุยสัพเพเหระกันต่อตนแตรจึงรีบเดินขึ้นบ้านเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเวลาในตอนนี้ก็ใกล้จะ9 โมงแล้ว ใช้เวลาจัดการกับตัวเองอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงตนแตรก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกมาจากบ้านมุ่งหน้าไปที่คุ้มเจ้าหลวงโดยเลี้ยวเข้าทางประตูหลักก็จะจอดรถพ่วงข้างไว้ที่ลานจอดเขาลงจากรถและถอดหมวกกันน็อกออกช้าๆรู้สึกว่าท้องฟ้าในวันนี้สดใสดีเหลือเกิน หนุ่มแพร่กวาดตามองไปรอบๆคุ้มเจ้าหลวงที่เข้ามาไม่บ่อยนัก ปกติจะแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเท่านั้นความเงียบสงบของบรรยากาศวันธรรมดาทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายไม่น้อยแม้ในใจจะตื่นเต้นเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นงานที่ถูกไหว้วานได้อย่างไรดี โตนแตรวางหมวกกันน็อกไว้บนเบาะแล้วตั้งใจจะเดินไปตามคนที่ตนเองยังท่องชื่อจนแทบจะเป็นการร้องเพลงไม่หยุด วิกเตอร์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 แต่พอก้าวเท้าเดินได้เพียงครึ่งก้าวก็ต้องถอยหลังกลับมาแล้วยืดหน้าส่องกระจกข้างของรถมอเตอร์ไซค์เพื่อสำรวจความเรียบร้อยของตนเองอีกครั้ง เออตายละ ดีนะยังไม่ได้ไปลืมของสำคัญเลยเนี่ย เขาบ่นตัวเองในตอนที่หยิบเอาของสำคัญที่ว่าออกมาจากกระเป๋าสะพายข้าง ลืมได้ยังไงล่ะเนี่ย มันคือแป้งเด็กสีชมพูยี่ห้อดังโตนเทแป้งประมาณหนึ่งลงบนฝ่ามือแล้วถูไปมา 2-3 ทีก่อนยกขึ้นมาทาหน้าตัวเองเพื่อให้ขาวเนียนยิ่งกว่าเดิม รวมถึงไม่ลืมจัดแต่งทรงผมให้เรียบร้อยด้วยใจจริงแล้วโตนแตรก็ไม่ได้อยากเสริมหล่ออะไรนักหรอกเพราะปกติก็มั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองหล่ออยู่แล้วแต่วันนี้เขาแค่ซื้อเวลาให้กับความตื่นเต้นเพียงเท่านั้น โตนแตรสบตาไหวสั่นกับตนเองในกระจกร่วมนาทีและในที่สุดเขาก็หยุดการกระทำทุกอย่างเพื่อยื้อเวลาลง แล้วสั่งใจให้เย็นขึ้นหน่อยปากขยับพูดให้กำลังใจไปด้วย และเมื่อตั้งสติได้จึงค่อยเดินออก แกทำได้โตนแตรโตนแตรน้องโตนทำได้เอ้ยคนนั้นนี่นา แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเท้าหยุดอีกครั้งเมื่อสายตาปะทะเข้ากับร่างกายคุ้นตาของใครคนหนึ่ง ใช่ปะวะ วิกเตอร์เดินออกมาจากประตูของคุ้ม หยุดยืนนิ่งอยู่ตรงมุมหนึ่งร่างสูงโปร่งในเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงินใส่คู่กับกางเกงยีนสีซีด มันทำให้โตนแตรรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชะงักลงไปชั่วขณะเช่นเดียวกับครั้งแรกที่เราเจอกัน ต่างกันตรงที่ครั้งนี้วิกเตอร์ก้มหน้าดูรูปจากกล้องในมือไม่ได้สบตากัน ริมฝีปากบางยกยิ้มให้กับตัวเองอย่างคนกำลังพึงพอใจอะไรบางอย่าง โตนแตรหยุดค้างแม้ยังไม่รู้เลยว่าคนตรงหน้าจะใช้คนที่เขาตามหาหรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องการเวลาในการปรับตัวและรวบรวมความกล้าอยู่ดีเพราะอย่างน้อยๆแล้วเขาก็ควรจะเข้าไปทักทายคนคนนั้นที่เคยเจอกันสักหน่อย ไกด์จำเป็นพยายามทำให้ตัวเองดูเป็นธรรมชาติที่สุดการเจอกันครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างบอกไม่ถูกเขาสูดหายใจลึกหลายครั้งจนเริ่มลดความประหม่าลงมาได้ประมาณหนึ่ง หัวใจที่เต้นเร็วกว่าปกติก็เริ่มช้าลง ดวงตาคู่กลมจ้องมองไปยังนักท่องเที่ยวชายโตสูงคนนั้นจากระยะห่างไม่ไกลนัก เขาตั้งใจรอเวลาที่เหมาะสมที่จะเดินเข้าไปหาอีกฝ่าย แต่การเข้าไปทักทายคนแปลกหน้าอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะอีกคนยังหมกมุ่นอยู่กับกล้องโดยไม่ละสายตาขึ้นมามองกัน โตนแตรไม่อยากเข้าไปรบกวนเวลาสำคัญจึงปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาอีกสักหน่อยและถือโอกาสมองหาคนอื่นที่อาจจะเป็นวิกเตอร์ซึ่งตนเองตามหาอยู่ด้วยแต่เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาและเช้าอยู่มากจึงแทบไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลย ใจหนึ่งโตนแตรก็คิดว่าดีเหมือนกันเพราะอย่างน้อยๆเขาก็เคยพูดคุยกับอีกฝ่ายมาแล้ว ซึ่งภาพรวมเผินๆของนักท่องเที่ยวคนนี้โดยรวมก็มีอัธยาศัยดีเข้าถึงง่ายด้วยเมื่อเห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรและมั่นใจแล้วโตนแตรก็เดินเข้าไปหาคนที่คิดว่าใช่วิกเตอร์ด้วยความมุ่งมั่น สายตาจับจ้องไปยังคนตรงหน้าอย่างไม่วางตาเหมือนกลัวว่าเขาจะสลายหายไปกับลมหนาวที่กำลังพัดยอดไม้อยู่ Hi เสียงของใครบางคนเรียกให้เจ้าของดวงตาเรียวลีละความสนใจจากกล้องในมือเขาเหลือบสายตาขึ้นมองคนที่เดินเข้ามาทักทายกัน ภาพแรกที่เห็นคือรอยยิ้มเต็มปากดูสดใสก่อนที่ดวงตาของเขาจะขยับขึ้นไปสบกับดวงตากลมโต วิกเตอร์เผยรอยยิ้มบางเมื่อเห็นว่าคนคนนั้นเป็นใคร Hi สวัสดีครับ จู่ๆโลกทั้งใบของโตนแตรก็เหมือนจะหยุดหมุนลงไปดื้อๆภาพทุกอย่างรอบตัวดูช้าและชัดเจนขึ้น เสียงลมที่พัดผ่านหูฟ้าสีครามที่ไร้ก้อนเมฆและแสงแดดที่ส่องสว่างด้วยสีละมุน ทำให้ทุกอย่างดูสวยขึ้นในพริบตา ภาพของสองหนุ่มณเวลานี้คล้ายกับฉากโรแมนติกจากหนังรักที่ทำให้คนดูอดจะหัวใจเต้นแรงตามไปไม่ได้ ลมพัดใบไม้ร่วงหล่นจากต้นมาพร้อมกับไรฝุ่นที่เหมือนจะตั้งใจปลิวเข้าตาโตนแตร เขาหยีตาลงในทันทีพยายามจะกระพริบตาถี่เปลือกตาข้างขวามันมีเม็ดฝุ่นเล็กๆเกาะเคลือบอยู่เต็มไปหมด คนไม่ตั้งตัวเริ่มเซถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทำให้เขาต้องยกมือขึ้นมาปิดบังใบหน้า วิกเตอร์เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบก้าวเข้ามาประคองเอาไว้รวดเร็วจึงทำให้ใบหน้าของทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมาก มากจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน Stop wait wait คนช่วยประคองหลังร้องห้ามโตนแตรไม่ให้ยกมือขึ้นมาขยี้ตาตัวเองเขาดันตัวออกเล็กน้อยเพื่อให้โตนแตรยืนได้อย่างมั่นคงใช้มือเคยคางมันขึ้นมาในทันทีรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นก่อนจะค่อยๆขยับปากลมแผ่วเบาไปยังบริเวณของดวงตาของโตนแตรเพื่อเป็นการช่วยไล่ฝุ่นในตาออกให้ Are you okay? คุณโอเคแล้วใช่ไหม วิกเตอร์ถามออกมาด้วยน้ำเสียงห่วงใย มือของเขาเปลี่ยนจับประคองใบหน้าของตนแตรเอาไว้ เพื่อสำรวจว่ายังมีเศษฝุ่นเหลืออยู่อีกไหม สัมผัสนุ่มของฝ่ามือใหญ่ อบอุ่น และอ่อนโยน จนทำให้หัวใจของตนแตรเต้นแรงขึ้นในอก เสียงดังหนวกหู จนกลัวว่าอีกคนจะรับรู้ได้ เพลาๆหน่อยสิคนใจง่าย Hello, are you okay? คุณโอเคไหม โตนแตรให้ดึงสติได้เพราะถูกอีกฝ่ายถามย้ำเสียงดังขึ้นกว่าเดิม เขารีบพยักหน้าตอบอย่างรวดเร็ว Yes, yes. วิกเตอร์คลายมือจากใบหน้าของตนแตรออกมาอย่างแผ่วเบา เมื่อได้ยินคำตอบจากอีกคนแล้ว ทว่าดวงตาคมยังจ้องลึกลงไปในดวงตาคู่หวานระคนเศร้าราวกับต้องการแน่ใจว่าทุกอย่างโอเคแล้วจริงๆ โตนแตรรู้สึกเสียดายความอบอุ่นที่ค่อยๆคลายลงรวมถึงสัมผัสที่ผละห่างออกไป เขายกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเรียกสติให้กลับมา ก็จะรีบกล่าวขอบคุณ Thank you ขอบคุณนะครับ พูดพร้อมรอยยิ้มเจื่อน คนใจเต้นแรงพยายามอย่างมากที่จะกลับมาสู่สภาวะปกติ Are you sure you okay? แน่ใจนะว่าโอเค ครับ โอเคครับ ผมโอเคแล้ว ตนแตรรีบตอบรับเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ที่มีผลกับหัวใจของตนเองในทันที เขาฝืนยิ้มสดใสก่อนที่จะเอ่ยถามสิ่งที่ตนเองตั้งไว้ตั้งแต่แรก You are Victor, right? ใช่ครับ ผมวิกเตอร์ ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสุภาพในทันที อ๋อ ดีเลยครับ สวัสดีครับ ผมมาเป็นไกด์ของคุณนะ โตนแตรพยายามพูดให้ดูมืออาชีพ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นในใจก็ทำให้เขาติดอ่างไม่เลิก ยินดีให้ได้เจอกันนะครับ วิกเตอร์พยักหน้า รอยยิ้มหล่อปรากฏเต็มบนใบหน้าเรียวยาว ยินดีครับ Today I will be your guide. วันนี้ผมจะเป็นไกด์ของคุณ โตนแตรพูดขึ้นมาเสียงดังเกินเหตุ จนตัวเองยังสะดุ้ง วิกเตอร์หัวเราะเบาๆ นึกเอ็นดูคนประหม่าจนออกทางสีหน้าชัดเจน Then I'm in your care. งั้นฝากตัวด้วยนะครับ โตนแตรสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมความมั่นใจ ก็จะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแจ่มใส Hi, my name is ต้นแตร วิกเตอร์ยิ้มกว้าง เป็นรอยยิ้มที่แสดงถึงความจริงใจ I am Victor.
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ ให้เสียงภาคโดย น้องไก่